พัดลมโซลาร์เซลล์ครับมอเตอร์มหัศจรรย์มอเตอร์ universal ครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้า ส่วนมอเตอร์เป็นมือสองนะครับแผ่นก็มือสองเหมือนกัน เป็นของโซล่าฟอนเทียนะครับแผ่นโซล่า มอเตอร์รุ่นนี้ ค่อนข้างจะเก่าหน่อย ไม่ได้ทำสีนะครับรีบใส่ด่วน เป็นพัดลมระบายความร้อนให้กับโรงสีเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นละอองนะครับ โรงสีเราก็จะประมาณนี้นะฮะ โรงสีลูกค้า ฝุ่น ตัวเดียวเอาอยู่นะครับเพื่อนๆ เคสนี้ก็ลงทุนไม่เยอะนะครับ เฉพาะตัวพัดลมก็ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ส่งทั่วไทย200นะครับ จะได้ตัวพัดลมไปส่วนเพื่อนๆจะไปติดตั้งยังไงดีไซน์ยังไงก็แล้วแต่นะครับส่วน เบเกอร์นี่ก็จะสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะยังไม่ได้เก็บงานตรงข้างล่างลอง test ดูนะครับ ถือว่า work มากนะครับ ระยะ 7 เมตรยังแรงนะครับ 7 เมตร 8 เมตรสบายนะครับ 8 เมตรได้ อยู่สุดฝั่งแล้วนะครับลมนี้แรงครับ อาจจะเป็นที่แผ่นโซล่าฟอนเทีย ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าโซล่าฟอนเทียเขา ไฟเขาออกที่ ถ้า peak จริงๆ100นะครับ แต่ ตามเพจเขาอยู่ที่ประมาณ 80 โวลต์นะครับ 80 โวลต์ถ้าลบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูญเสียไป กับแผ่นมือสอง ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 60 โวลต์นะครับ ตอนนี้ทำงานที่ 60 โวลต์ แต่ผมไม่ได้เอาเครื่องมือ test นะครับ ลมแรงถึงขั้นพูด เสียงพัดลมเสียงพัดลมเข้า ใบนี้เหมือนจะนอกรอบนะครับใบพัด เวลามีโหลดแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 โวลต์นะครับ อันนี้ใช้กับแผ่นมือสองโซล่าฟอนเทีย4แผ่นนะครับ ถ้า2แผ่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า2แผ่นนี้เวลาแดดอ่อนนี่เขาจะอ่อนตามแดด เวลามีแดดมันก็จะแรงตามแดดแต่ตัวนี้ แดดครึ้ม แดด หดแดดหายพัดลมเขายังทำงานได้ดีนะครับ ส่วนยิ่งร้อนก็ยิ่งแรงดีนะฮะ ทำสวิตช์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าจะเดินสายเดียวเดินลงมาแล้วก็ วกกลับในตัวเดียวกันนะครับเพราะว่า ป้องกันไฟกระโดดในเส้นเดียวนะครับ ถ้าใช้ลักษณะอย่างนี้ไฟจะไม่กระโดดนะครับ ปิดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ เคสนี้ใส่กับโรงสีข้าวนะครับ ฟาร์มวัวฟาร์ม ไก่ฟาร์มเล้าหมู แล้วก็สถานที่ ร้านค้าร้านขายของเนี่ย จะเหมาะสมนะครับกับพัดลมพลังงานโซลาร์เซลล์ เน้นความประหยัดนะครับ ใช้แล้วคุ้มครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิป ก็จะมีความรู้ดีๆ ให้เพื่อนติดตามเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับ